เขื่อนวชิราลงกรณระบายน้ำท่วมลานกีฬาท่าน้ำเทศบาลตำบลทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 15 มีนาคม 2565 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากชาวบ้านว่าที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติร.9 ท่าน้ำเทศบาลตำบลทองผาภูมิน้ำแควน้อยที่ไหลระบายจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ได้ท่วมขึ้นมาบริเวณสนามกีฬาตะกร้อกับสนามฟุตซอลทำให้นักกีฬาที่มาเล่นตะกร้อและเยาวชนที่มาฝึกซ้อมโรลเลอร์สเก็ตต้องเก็บอุปกรณ์ออกและย้ายไปเล่นที่อื่นซึ่งทุกๆเย็นจะมาเล่นใช้สนามกันตามปกติแต่ก็ยังมีประชาชนและเยาวชนที่มาเล่นน้ำคลายร้อนทางเทศบาลตำบลทองผาภูมิได้ติดป้ายเตือนผู้ที่ลงเล่นน้ำควรเล่นน้ำอย่างระมัดระวังเนื่องจากน้ำเชี่ยวไหลแรงป้องกันคนตกน้ำขณะที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ได้รายงานแผนการระบายน้ำประจำวันที่ 15 มีนาคม 2565 ระบายน้ำ 25 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่ากับเมื่อวานและระบายน้ำตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาการระบายน้ำในวันนี้ส่งผลกระทบต่อท่าน้ำเทศบาลตำบลทองผาภูมิซึ่งสาเหตุในการปล่อยน้ำมากในครั้งนี้จะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไป